สำหรับวิธีการหรือว่าเทคนิคที่เราจะนำมาใช้ในการตัดสินใจนะคะ มันก็จะมีหลักๆนะคะอยู่ สี่ วิธี วิธีแรกก็คือมูลค่าสุทธิปัจจุบันหรือว่า เอ็น พี วี นะคะ เอ่อ Net Present Value นั่นเอง วิธีที่สองก็คือการคำนวณหาอัตราผลตอบแทนสุทธิ หรือว่าที่เรียกกันว่า ไอ อาร์ อาร์ นะคะ วิธีที่สามคือการหาดัชนีกำไรหรือว่า profit index นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ วิธีจำนวนปีที่คืนทุนหรือว่าการคำนวณหา payback period นั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีแรกกันก่อนนะคะ ว่าทำยังไงดีนะคะ สำหรับวิธีแรกนะคะ มูลค่าสุทธิปัจจุบันหรือว่า เอ็น พี วี เนี่ยก็ตรงตัวเลยนะคะ ก็คือการหาผลต่างนะคะ ระหว่าง เอ่อ พี วี ของเจ้ากระแสเงินสดรับนะคะ ลบด้วย พี วี ของกระแสเงินสดจ่ายนะคะ ก็คืออย่างที่บอกไปคอนเซปต์ตอนแรกนะคะ ว่ามันก็คือการที่เราหามูลค่าปัจจุบันของกระแสเงินสดที่เราคาดว่าจะได้รับจากโครงการนะคะ แล้วเราก็เอามาลบกันนะคะ กับมูลค่าของกระแสเงินสดจ่าย ซึ่งเป็นมูลค่าปัจจุบันเช่นกันนะคะ เพื่อให้มันเปรียบเทียบกันในช่วงเวลาเดียวกัน พอเอามาหักลบกันเนี่ย เราก็จะได้เป็นมูลค่าสุทธิขึ้นมานะคะ ก็คือผลต่างนั่นเองเนาะ ดูว่าเอ่อเป็นบวกหรือลบใช่ไหมคะ ก็คือถ้าเกิด พี วี ซี ไอ หรือว่า พี วี ของ cash inflow นะคะ เยอะกว่า cash outflow ก็จะได้ เอ็น พี วี เนี่ยเป็นบวก เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรคะ แปลว่าการที่เราลงทุนครั้งนี้ผลลัพธ์สุทธิเนี่ยเราจะได้เงินรับมากกว่าเงินจ่าย เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นบวกก็คือน่าลงทุนถูกไหม